เคยอยากให้สามีรักหลงหวยงงจะได้แหลงกันง่ายขึ้น มีคาถาเป่าหัวจริง เป่าหัวล่างมันธรรมดาไป มันต้องเป่าม่อมกัน เป่าจริง เป่าจริง อย่ามาเที่ยวมั่วๆพืช <laughs> ไอเรา ผู้ชายจะทำดีเรา ถ้ามันแบบคึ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 บใช่ไหม มันจะแหลงดี มันจะทำดี มันจะเอาใจ แต่ถ้าได้แล้ว ก็ดีและดีสักพักหนึ่ง แต่ถ้าอยากได้ไม่แล้วหรือไม่ได้ดังใจแล้วก็อาจจะรบหน่อย อยากได้ถึงไม่ได้จะหงุดหงิด แต่ถ้าได้ ถ้ากระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชิมเนี่ยมันดี ไม่รู้ที่บอกว่าหรือ มันแก้ปัญหาได้สองส่วนนะพี่ปุ๊กกี้ คือถ้าเราเองไม่ค่อยที่อ้อร้อสักเท่าใด ไม่ค่อยที่ชุบชิบชุบชิบ คือเราแบบเอื้อนเอื้อนเฮือนเฮือนอะไรแบบเนี้ย มันกระตุ้นตัวเราได้กัน อันนี้เป็นสายขาว แค่ปลุกเร้าอารมณ์ยั่วยวนดึงดูดเสน่หาเฉยๆนะ แต่ไม่ใช่ทำของแบบว่า ขึ้นก็เอาลงก็เอา งานการไม่ทำ ปั๊มปั๊มปั๊มอย่างเดียวไม่ใช่นะ อันนั้นคือเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง แต่เนี่ยมันจะเป็น เขาใช้ได้ผลกับหลายคน มันปลุกกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก นู่นนั่นนี่ แต่มันมีพร้อมกับคาถาสั่งจิต และก็เป่าหัวกันไม่หก เอาจริงๆ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเนี้ย ปรึกษา แหลงเองเอง หวานรส หวานอยู่วงนี้มานาน ฉันอยู่สังคมวงการเมียหลวงเมียน้อยมามาก แล้วฉันก็ใช้นะ ไม่ใช่ฉันไม่ใช้นะ ฉันบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ช่วยกันมาหลายคนเต็มเม็ดหลังบ้านนะ ไม่งั้นหวานที่อยู่ได้ถึงคนเนี่ย ทุกคนคิดว่าหวานนั่งแหลงเท่านี้ ถึงหวานที่อยู่ได้ ถึงหวานที่มีตังค์ใช้ หวานที่มีชีวิตดีๆ อ่ะ ถึงทุกคนคิดว่าหวานนี้มีวันนี้ หวานที่มีแรงมานั่งอ่ะ ถึงทำพรือถึงจะได้ ทักแชท จริง เพราะว่าถ้าพอไม่ได้ พอมันแก้ได้สองอย่างแบบนี้นะ ถ่ายอินให้ฟังแบบนี้ว่า บางคนนั้นเราไม่ค่อยที่แฮปปี้ หรือเราไม่ค่อยที่ดีด้าสักเท่าไหร่กับเรื่องพันนี้ใช่ไหม แต่ผู้ชายอันก็จะมีความชอบความปรารถนามากกว่าเรา โดยปกติแล้วผู้หญิงอะนะ ความต้องการของผู้หญิงโดยทั่วๆไป ถ้าไม่ใช่ร้าน ถ้าไม่ใช่ราย ถ้าไม่ใช่เด็กๆจริงๆอะนะ โดยปกติของคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่รักใหม่ ไม่ใช่ข้าวใหม่ปลามันแบบเพิ่งจะปั้มกันนะ ก็คือผู้หญิงนี่อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งนี่กำลังดี 3-4 วันสักที อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งของผู้หญิงโดยทั่วไปนี่คือกำลังดีใช่ไหม แต่ขอโทษค่ะ <laughs> ของคุณผู้ชาย คุณละสามีนี่คือวันละทีก็ยังรอดอะ เออ